มาส่งน้ำครับวางไว้ที่ไหนดีครับ
ไอ้หยง ไอ้หยงจริงๆด้วย
เอา พี่ฟู่ นี่เราไม่ได้เจอกันมากี่ปีแล้วเนี่ย พี่เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
บริษัทใหญ่โตอะไรกัน ไม่ว่าจะเป็นอะไรความสัมพันธ์เราก็เหมือนเดิมเว้ย นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ดีกว่าไม่อยากรบกวนเวลาทำงานของพี่อะงานของพี่สำคัญกว่า
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย เราสองคนได้เจอกันนี่สิเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วมาไปดื่มชากัน
เจ้านายคะทางบริษัท TBT มาถึงแล้วค่ะที่จะเซ็นสัญญาวันนี้
คุณเชอ คุณไปแจ้งเขาว่าผมอ่ะติดธุระคุยกับเพื่อนยังไม่เสร็จ ขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะ
ได้ค่ะเจ้านาย
ไปดื่มชากัน มานั่งก่อนดื่มชากันก่อน วันนี้นะ ห้ามมึงไปไหนแล้วนะ เย็นนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ไม่เจอกันนานขนาดนี้ วันนี้เอาแบบไม่เมาไม่เลิก
อะไรของพี่ พี่ฟูยังขี้เมาอยู่เหรอ
นะ นานๆเจอกันมันต้องจัดหน่อย
เจ้านายคะ
คนกันเองไม่เป็นไรมีอะไรพูดมาเลย
คือทางคุณโชคเขาโทรมาตามเงินที่เราค้างจ่ายอยู่1.5 ล้านค่ะบอกว่าต้องจ่ายภายในวันนี้ เอาแบบนี้ดีไหมคะเจ้านายเราเซ็นสัญญากับทาง TBT ก่อนแล้วเอาเงินมัดจำของเขามาจ่ายให้ทางคุณโชคก่อน
พี่ฟู ธุระพี่อะสำคัญกว่า เรื่องดื่มอะไว้วันหลังแล้วกัน
หยง ถ้างั้นเป็นวันหน้าแล้วกันนะ เชอ คุณโทรให้เขามาเซ็นสัญญาเลยแล้วกัน
ได้ค่ะเจ้านาย
ไอ้หยง นี่มึงเป็น
เป็นอะไร พอดีเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาในตึกแล้วเจอคนมาส่งน้ำ หกล้มบาดเจ็บ ผมก็เลยอาสาขึ้นมาส่งน้ำให้อ่ะ
งั้นบริษัท TBT ก็เป็นของมึงดิ
จริงๆแล้ว ทั้งตึกนี้ก็เป็นของผม พี่ฟูครับ ในบัตรนี้มีเงินอยู่2 ล้าน พี่เอาไปจ่ายหนี้ก่อนนะ ส่วนเรื่องมัดจำค่าทำสัญญา เดี๋ยวผมให้เลขาผมโอนให้พี่อีกทีนะ
หยง พี่รับไว้ไม่ได้หรอก
ทำไมจะรับไว้ไม่ได้ ถือซะว่าเป็นค่าน้ำชาแล้วกัน
ชาอะไรจะแพงขนาดนั้นต้อง2 ล้าน
สำหรับผมชานี้เป็นชาที่ดีที่สุด เพราะว่าเป็นชาแห่งมิตรภาพ รับไว้เถอะ